ขิงสามารถต้านโควิดได้จริงหรือเปล่า
หรือน้ำขิงสามารถรักษาโรคโควิด -19 ได้จริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ทางภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงได้มีการจัดทำคลิปวิดีโอขึ้นค่ะ ในหัวข้อ COVID-19 Among Us และเราทั้งคู่นะคะ ก็จะมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรต้านโควิดค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับโควิดมันอยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีข่าวเกี่ยวข้องกับสมุนไพรในการรักษาโควิดนะหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นขิง กระชาย ฟ้าทลายโจรนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกระชายแล้วก็ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันมีอยู่ค่อนข้างแพร่หลายบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่ว่าในส่วนของขิงเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าขิงเนี่ยมันสามารถรักษาโรคโควิด -19 ได้หรือเปล่า หรือสามารถป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาได้หรือเปล่านะฮะ และจะมาดูกันว่าขิงเนี่ยมันเป็นพืชในกลุ่มไหนตระกูลไหนกัน เดี๋ยวจะมารู้กันจากคลิปนี้ครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับขิงกันก่อน ขิงนะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Zingiber officinale เป็นพืชที่อยู่ในวงขิง หรือวง Zingiberaceae ค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของขิงนะคะ ขิงเป็นไม้ล้มลุก มีใบเดี่ยวที่ออกเรียงสลับกัน ผลเป็นผลแห้ง ทรงกลม และแข็ง มีลำต้นใต้ดินที่มีลักษณะเป็นเหง้า ผิวด้านนอกของเหง้านะคะ ก็จะมีสีเหลืองถึงสีน้ำตาลอ่อน ภายในมีสีเหลืองอ่อน มีเส้นใยมาก มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว รสหวาน เผ็ดจัด และมีฤทธิ์ร้อนค่ะ สารออกฤทธิ์สำคัญของขิงนะคะ ได้แก่ จิงเจอรอล โชกาออล และซิงเจอโรนค่ะ ต่อมานะคะ เป็นฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของขิง ขิงมีฤทธิ์ต่อระบบทางเดินอาหารค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ท้องเสีย และบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขิงเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบ ฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ
ด้วยสรรพคุณของขิงเนี่ยครับที่มันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเวลาที่เราไป search คำว่าสมุนไพรต้านโควิดเนี่ยมันก็จะมีขิงขึ้นมาด้วยนะครับเป็นตัวที่สามารถช่วยต้านโควิดได้ แต่ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนคำ search เป็นคำว่าขิงต้านโควิด ปรากฏว่าข้อมูลที่ search ได้นะครับมันจะมีทั้งหมด2ด้าน ก็คือด้านหนึ่งเป็นด้านที่เกี่ยวข้องกับว่าขิงสามารถต้านโควิดได้ แต่อีกส่วนหนึ่งบอกว่าขิงความจริงแล้วไม่สามารถต้านโควิดได้ และจริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับขิงสามารถต้านโควิดได้หรือเปล่า
ไปดูกันค่ะ
ซึ่งจากการหาข้อมูลจากหลายๆงานวิจัยเนี่ยนะฮะพบว่าในปัจจุบันเนี่ย ขิงยังไม่สามารถที่จะรักษาหรือป้องกันโควิดได้ เนื่องจากยังไม่มีการทำวิจัยหรือว่าการศึกษารายงานการวิจัยเนี่ยในสิ่งมีชีวิตนะครับ แต่ว่าก็มีบางงานวิจัยเนาะที่บอกว่าสารสำคัญที่สกัดได้จากขิงเนี่ยสามารถยับยั้งหรือว่าไป ทำลายโปรตีนที่เป็นโปรตีนสำคัญในเชื้อไวรัสได้ โดยงานวิจัยแรกนะครับเป็นการศึกษาสารสำคัญที่สกัดได้จากสมุนไพรไทยทั้งหมด 122 ชนิด พบว่าสารสำคัญในขิงนะครับสามารถยับยั้งการทำงานของเชื้อไวรัสซาโควี2ได้ โดยประสิทธิภาพสูงมากเลยนะครับถึง 99.97% นอกเหนือจากนี้ยังมีการทดลองในคอมพิวเตอร์นะครับ โดยงานวิจัยในคอมพิวเตอร์นั้นเป็นการคาดการณ์ประสิทธิภาพของสารสกัดจากขิงนะครับในการต้านเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งเป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการคาดการณ์โดยที่ยังไม่มีผลการทดลองในคนเพื่อยืนยันผลการทดลองดังกล่าวนะครับ โดยการทดลองในคอมพิวเตอร์เป็นการทดลองเพื่อที่จะจำลองการเข้าจับของสารสำคัญที่สกัดได้จากขิงกับโปรตีนหนามของเชื้อไวรัสนะครับ จากการทดลองพบว่าสารสำคัญในขิงสามารถยับยั้งการทำงานของโปรตีนหนามของเชื้อไวรัสได้ นอกจากนี้นะครับยังมีการใช้โปรแกรมเพื่อจำลองการเข้าจับของสารสกัดที่สกัดได้จากขิงนะครับว่าสามารถเข้าจับกับโปรตีนหรือว่ากรดอะมิโนบางตำแหน่งของเชื้อไวรัสซาโควี2ได้หรือเปล่า ซึ่งผลการทดลองปรากฏว่าสารสำคัญที่สกัดได้จากขิงหลายชนิด สามารถเข้าจับกับกรดอะมิโนหรือว่าโปรตีนบางชนิดของเชื้อไวรัสซาโควี2ได้ นั่นหมายความว่าสารสกัดจากขิงอาจจะมีผลในการยับยั้งการทำงานของไวรัสได้
น่าสนใจมากเลยนะคะ แสดงว่าเราก็ยังต้องติดตามงานวิจัยกันต่อไปเนาะ เพราะถึงแม้การทำวิจัยครั้งนี้ที่เขาทำในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะรายงานว่าสารในขิงสามารถต้านโควิด-19 ได้จริงๆ แต่ว่าก็ยังไม่มีการทำการวิจัยหรือทำการทดลองในสิ่งมีชีวิตเลย ดังนั้นวันนี้นะคะเราก็จะสรุปว่ายังไม่มีงานวิจัยรองรับที่เพียงพอค่ะ ว่าขิงหรือว่าสารสำคัญที่พบในขิงเนี่ยสามารถรักษาหรือว่าป้องกันโรคโควิด-19 ได้
ดังนั้นนะครับที่ก่อนหน้านี้บอกว่าการกินขิงสามารถป้องกันโควิด -19 ได้ หรือการกินน้ำขิงเนี่ยสามารถป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาได้เนี่ยมันยังไม่มีงานวิจัยมารองรับนะครับ
ก็ยังถือว่าไม่เป็นความจริง อย่างไรก็ตามนะคะ ขิงก็ยังเป็นสมุนไพรตัวสำคัญที่น่าสนใจค่ะ ก็คือขิงเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถรับประทานขิงได้นะคะ อาจจะรับประทานในอาหารประมาณนี้ แต่ว่าก็ควรจะต้องตระหนักถึงโทษด้วย ก็คืออย่ารับประทานมากจนเกินไปค่ะ
คือไม่ใช่เฉพาะขิงนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นสมุนไพรหลายๆชนิดเลยที่เวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการกินระดับความเข้มข้นว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการรับประทานสมุนไพรเนี่ยมันต้องคำนึงถึงเรื่องการทำงานของอวัยวะที่อยู่ข้างในด้วยว่ามันจะทำงานหนักหรือว่าทำงานมากขึ้นหรือเปล่านะครับ อย่างในกรณีของขิงเนี่ยถ้าได้รับมากไปก็อาจจะไปส่งผลต่อการทำลายโครงสร้างของตับและถ้าเราติดเชื้อขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะทำให้การรักษา อาการโควิด -19 เนี่ยมันค่อนข้างยากนั่นเองครับ
ค่ะ ก็คือจะรับประทานสมุนไพรชนิดไหนก็ตาม เราก็ควรจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนเนาะ โอเค ถึงแม้นะคะว่าขิงในวันนี้ของเราเนี่ยจะยังไม่สามารถป้องกันหรือว่ารักษาโควิด -19 ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่สามารถป้องกันโควิดได้ในเวลานี้ค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสเปรย์ก็ได้ กดแล้วล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อทำลายเชื้อโรคที่ติดมากับมือเราเนาะ และหลีกเลี่ยงการเอามือไปสัมผัสใบหน้าค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ควรจะต้องสวมแมสตลอดเวลานะคะ และก็อย่าใช้แมสซ้ำกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกนะคะ รักษาระยะห่าง
ครับ ก็พยายามรักษาระยะห่างจากคนอื่น แล้วก็พยายามที่จะทำร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าการที่ร่างกายของเราแข็งแรงเนี่ยจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้ามาทำร้ายร่างกายเราได้ยากขึ้นนั่นเองครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่ให้โอกาสเราในวันนี้ได้มานั่งพูดคุยกันตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สมุนไพรหรือว่าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคโควิด -19 ว่ามันได้จริงหรือเปล่ายังไงถ้ามีโอกาสในครั้งหน้าก็เดี๋ยวเราคงได้เจอกันอีกนะครับ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ